เคยเป็นไหม ไม่สามารถยกแขนได้สุด อยู่ๆก็เกิดอาการเจ็บดื้อๆ และจะยิ่งรู้สึกปวดเมื่อเคลื่อนไหว นั่นคืออาการของโรคข้อไหล่ติด โรคนี้สามารถพบได้บ่อยในกลุ่มวัยกลางคน มักเกิดจากการอักเสบ การยึดติดของถุงหุ้มข้อไหล่ที่อยู่บริเวณรอบๆหัวไหล่ หรือเกิดจากสาเหตุภายในข้อไหล่ เช่น เอ็นฉีกขาด กระดูกงอภายในข้อไหล่ ส่งผลทำให้ข้อไหล่ขยับได้น้อย และมีอาการปวดจนเกิดความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน อาการที่สังเกตได้เด่นชัดคือ ไม่สามารถขยับข้อไหล่ได้ มีอาการปวดเวลานอนทับ สามารถแบ่งอาการของโรคได้สามระยะ ระยะปวด อาการจะค่อยๆเพิ่มขึ้น อาจมีอาการปวดมาก แม้จะยกไหล่เพียงนิดเดียว มักจะมีอาการอยู่ประมาณ สองถึงเก้า เดือน ระยะข้อไหล่ติด หรือข้อยึด การเคลื่อนไหวของข้อไหล่ลดลงอย่างชัดเจน มีอาการปวดตึงไหล่เมื่อขยับไหล่ใกล้สุด ทำให้มีปัญหาการใช้งานข้อไหล่มากในระยะนี้ ผู้ป่วยจะมีอาการอยู่ในระยะนี้แตกต่างกันออกไปตั้งแต่ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปีครึ่ง ระยะฟื้นตัวเป็นระยะที่สามารถเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้มากขึ้น และดีขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ป่วยเป็นโรคข้อไหล่ติด มักมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องน้ำหนักตัวมาก โรคไทรอยด์ เคยประสบอุบัติเหตุหนักที่ข้อไหล่ หรือผู้ที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างผู้ป่วยติดเตียง แพทย์จะพิจารณาทำการรักษาด้วยการให้ทานยา หรือฉีดยาสเตียรอยด์ ลดอาการปวด ทำกายภาพบำบัดสม่ำเสมอ เพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ตั้งแต่ระยะแรกที่มีอาการ การผ่าตัดเมื่อทำการรักษาแบบปกติอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนแล้ว ยังมีภาวะข้อไหล่ติดอยู่ ซึ่งในปัจจุบันการผ่าตัดรักษาโรคข้อไหล่ติดนั้นได้ผลดี สามารถฟื้นตัวได้เร็ว และขั้นตอนการรักษาก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ปกติแล้วโรคข้อไหล่ติดแบบไม่มีสาเหตุ จะสามารถรักษาและหายเองได้แบบธรรมชาติ แต่ถ้าหากเกิดอาการข้อไหล่ติดจากสาเหตุภายในข้อไหล่ แนะนำว่าต้องรีบทำการรักษาที่ต้นตอนั้นๆนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพข้อไหล่ ติดต่อศูนย์โรคกระดูกและข้อ โรงพยาบาลธนบุรี โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หรือ หนึ่ง หก สี่ ห้า กด หนึ่ง ต่อ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ถึง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง นะครับ